สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้ว ของไม่ดีจริง ไม่ถูกจริงทำไม่ได้จริง พี่อ้อยจะไม่เอามาแนะนำกันนะคะ ไม่เอามาแนะนำไม่เอามาทำให้ดูนะคะ คือเมื่อคลิปที่แล้วเนาะมันเป็นน้ำยาล้างจาน แต่คลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เป็นคลิปน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ อ่า นี้พี่อ้อยสั่งมานะคะ เดี๋ยวราคาพี่อ้อยไปเอาไปลงรายละเอียดที่นู่นแล้วกันเนาะ เพราะพี่อ้อยจำไม่ได้ พี่อ้อยไม่ได้จ่ายเองเนาะ ลูกชายเป็นคนจ่ายให้นะคะ ก็ก็คือราคาที่ข้างกล่องเขาอ่า ไม่มีบอกนะคะ ไม่มีบอกไว้เนาะ ไม่มีบอกไว้ อืม ของมาถึงเมื่อเช้าเหมือนกัน พี่อ้อยส่งสั่งมาจากเว็บ เว็บไซต์นะคะ สั่งมาจากเว็บเนาะ เพราะจริงๆแล้วก็อย่างที่พี่อ้อยเคยบอกเอาไว้ว่าพี่อ้อยไม่ไม่เคยสั่งแบบนี้เนาะ ก็จะไปซื้อเอาที่ข้างวัดตึกนะคะ อันนี้นะคะเขาจะเขียนมาว่าพี่อ้อยตัดซะแล้ว สีม่วงนะคะ สีม่วงนะ คือพี่อ้อยจะบอกให้เนาะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะจะสีไหนชนิดไหนนะคะ มันมันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะ มันอยู่ที่เราชอบนะคะ อยู่ที่เราชอบ แต่ตัวพี่อ้อยเองอ่ะ พี่อ้อยชอบสีม่วงนะคะ เพราะว่าสีม่วงอ่ะเขาจะให้กลิ่นหอมแล้วก็ติดอ่าติดทนนานนะคะ อันตัวนี้จะเป็นตัวสีนะคะ ตัวสีที่สำหรับแบบซักออกเนาะ มันจะเป็นสีที่ใช้อ่าผสมใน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 ตัวเคมีนะคะ ที่ทำเป็นสีเนาะ ก็นะคะ จะมีวิธีการทำบอกเอาไว้ละเอียดเลยนะคะ จะมีวิธีการทำบอกไว้ละเอียดเลยนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวหัวเชื้อปรับผ้านุ่มนะคะ ตัวนี้อ่าจะเป็นหัวกลิ่นของตัวที่มีราคาแพงที่สุดในกระบวนการน้ำยาซักผ้าในน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยกันเนาะน้องๆก็คงจะรู้นะอ่าอันนี้จะเป็นอ่าแคปซูลขยับผ้าหอมนะคะพี่อ้อยนั่งขัดสมาธิเนาะ เห็นขาพี่อ้อยไหมเนี่ย <laughs> เห็นก็ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะคะอ่าเป็นตัวกันเสียของน้ำนะคะ ซึ่งอ่าที่ที่ที่เขาทำขายเนาะเขาก็ใส่ตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่าตัวน้ำยาเนี่ยถ้าผสมเอาไว้นานๆอ่ะมันอาจจะมีปัญหาเนาะพี่อ้อยพี่อ้อยก็ครั้งแรกนะคะที่ที่จะมาทำน้ำยาปรับผ้านุ่มวันนี้นะคะ นะคะก็ มาทำด้วยกันพร้อมๆเลยเนาะอ่าคือเขาจะระบุไว้เนาะมีอ่าหัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะห้าร้อยกรัมหัวเชื้อน้ำหอมนะคะน้ำมันน้ำหอมนะคะสามสิบซีซีนะคะก็ก็จะเป็นอ่าหัวเชื้อน้ำหอม อันนี้นะคะสามสิบซีซีนะคะแล้วก็จะเป็นตัวกันน้ำเสียนะคะสิบห้าซีซีแล้วก็ น้ำสะอาดเนี่ยจากของเรานะคะ แปดจุดห้า ลิตรเนาะ แปดจุดห้า ลิตรเนี่ยจะเป็นน้ำของเราก็พี่อ้อยก็จะใช้น้ำกรองนะคะที่ว่าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวที่หกนะคะสีที่ใช้ผสม ในตัวตัวน่ะตัวสีน้ำนี่นะคะก็เขาบอกให้ผสมผสมน้ำข้างนอกก่อนที่เราจะใส่ลงไปเนาะแต่พี่อ้อยน่าจะใช้ไม่หมดนะคะ จะเป็นตัวสีม่วงเนาะ แล้วก็เทน้ำนะคะเทเทหัวเชื้อนะคะหัวเชื้อตัวนี้เนาะให้ใส่ถัง ก็พี่อ้อยไม่ได้ถังเนาะก็จะใช้กระมังมันมีกระมังใบใหญ่กว่านี้เนาะอ่าเขาบอกว่า ห้าถึงแปด ลิตร ตัวนี้ได้อยู่กระมังใบนี้ได้อยู่นะคะ ห้าถึงแปด ลิตรนะคะอ่า แล้วก็อ่าค่อยๆเท น้ำสะอาดลงในหัวเชื้อนะคะผสมให้ครบห้าลิตร ห้าจุดแปด แปดจุดห้า ลิตรนะคะแล้วก็เติมตัวตัวนี้นะคะเติมตัวนี้ลงไปเนาะตัว กันน้ำเสียนะคะแล้วก็หัวเชื้อน้ำหอม นะคะคนให้เข้ากันนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยเนาะแล้วก็ ให้ได้แล้วก็ผสมสีให้ไปตามที่เราพึงพอใจนะคะแล้วก็เติม หัวเชื้อ เอส อาร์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  คือตัวนี้คือตัวนี้นะคะคือตัวขยับผ้าหอมเนาะ ก็ค่อยๆเติมตัวนี้ลงไปทีหลังนะคะเติมตัวนี้ทีหลังนะคะห้านาทีน้ำยาอ่าน้ำจนแล้วก็คนจนน้ำยาเข้ากันนะคะกรอกใส่ขวด แล้วก็ใช้งานได้ทันทีซึ่งไม่ยากเลยนะคะไม่ยากเลยเนาะ มาเรามาเริ่มทำกันเอา ใส่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก่อน แล้วค่อยใส่น้ำเนาะ พี่อ้อยก็เอามีดลงมาไม่ได้เอากรรไกรลงมา มีดก็ได้เนาะ ใส่ตัวนี้ แล้วก็ เทน้ำสะอาดลงไปนะคะจนครบ แปดจุดห้า นะคะ แปดจุดห้า อันนี้ลิตรครึ่ง จะเห็นว่าน้ำ เปลี่ยนสีนะคะ อันนี้น้ำขวดละลิตรครึ่งนะคะ คือพายทัพพีแบบนี้พี่อ้อยซื้อมาเยอะ เป็นเป็นไม้เขาบอกเป็นไม้ไม้ตาลเนาะ น้ำนี้ลิตรครึ่งก็อันนี้ก็เป็นสามลิตร สามลิตร สี่ลิตรครึ่ง หกลิตร สี่ขวดหกลิตรนะคะ หกลิตร หก เจ็ดลิตรครึ่ง เจ็ดลิตรครึ่งแล้วนะคะ ต่อค่ะ ก็พี่อ้อยใส่น้ำลงไปแล้วเนาะแปดทั้งหมดแปดลิตรนะคะ แปดลิตรเนาะแล้วก็อ่าสองก็เติมหัวเชื้อน้ำหอมนะคะคนให้เข้ากันเนาะ หัวเชื้อน้ำหอมก็คืออันนี้นะคะ คนให้เข้ากัน
จะพูดเองนะ
อืมแป๊บหนึ่งลูกให้มานี่ก่อน
ซีมาเล่นแบบเงียบๆก่อน
หัวเชื้อน้ำหอมนะคะ
ซีอาม่าถือนี่ถือนี้
ใส่หมดเลยค่ะ
จะดูอ่ะ
เลย แล้ว เติมหัวเชื้อน้ำหอมแล้วนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่สีตามชอบเนาะ ก็คนตรงนี้ก่อนนะ นี้นะคะเป็นสีม่วงนะคะ
เอาเสื้อคนเองนะ
อืมอืมอืมเดี๋ยวแป๊บนึงให้มานั่นก่อน แป๊บนึงนะลูก
ไม่ขวด
อืมแป๊บนึงนะคะ แล้วก็อันที่สามนะคะใส่ เอส อาร์ ลงไปคนประมาณห้านาทีนะคะจึงใส่น้ำยา ตัว อ่า ตัวนี้จึงใส่น้ำยาตัวนี้นะคะ อันนี้สีเขาบอกว่าใส่ตามตามตาเอา <laughs> อุปกรณ์ที่ไว้ <laughs> ลอยน้ำ ขึ้นก่อนเดี๋ยวไปลอยตุ๊บปองตุ๊บปองอีก พี่อ้อยจะใส่อีกนิดนึงนะคะเพราะว่าสีเขายังไม่ได้เนาะ แป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงนะคะ ใส่สีลงไปนิดนะคะ เหมือนที่พี่อ้อยบอกไว้เนาะให้คนไปทางเดียวกันนะคะอย่ากลับซ้ายกลับขวานะคะ ตัวนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำยาตัวกันน้ำเสียนะคะใส่หมดเลยนะคะ เพราะว่าปริมาณที่เขาให้มานี่คือเขากะมาแล้วเนาะเขากะสัดส่วนมาแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่ แคปซูลขยับผ้าหอมตัวนี้ถ้าใส่ลงไปเนี่ยสมมติว่าผ้าเราซักตากแห้งแล้วนะคะแล้วเราเก็บเข้าตู้เราหยิบออกมาจะมาใส่พอขยับ ผ้าเขาก็จะมีกลิ่นหอมเนาะเขาก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนเดิมนะคะ คือกลิ่นเขาก็จะติดตัวผ้านาน อันนี้ก็ใส่หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อยจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะแล้วค่อยมากรอกใส่ขวดนะคะ ก็เดี๋ยวพี่อ้อยทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปจบนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำยาปรับผ้านุ่มเสร็จแล้วเนาะก็ตรงนี้ก็ตักใส่ขวดได้เลยนะคะตักใส่ขวดแล้วก็ตั้งเก็บไว้ใช้ได้เลยเนาะ อันนี้จะเป็นหัวเชื้อที่ตัวตัวที่หอมมากๆนะคะ แล้วก็จะติดผ้ามากๆ แล้วก็จะแพงด้วยนะคะ ตัวนี้จะแพง พอดีหลานชายเขาจะช่วยตัก ขยับนิดนึงนะคะ ตักใส่ขวด ตักเยอะๆสิครับ
ตักอันนี้ก่อนเจอ
ไม่หนูตักให้ก่อนแล้วเดี๋ยวอาม่าทำเดี๋ยวอาม่าทำคลิปปิดก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวน้องซีตัก เนาะ
ตักแบบนี้ได้เลยเหรอ
อืม
ขอทำแบบนี้ได้ไหมจะตักแบบนี้
นิดนิดนะครับนิดเดียวไม่ต้องเยอะหรอกนิดเดียวครับนิดเดียวครับจะล้นแล้วครับ
เท่านี้ใช่ไหม
อ่ะอ่ะเทมาลูก เออพอก่อน มันเป็นฟองล้นแล้ว ตัวนี้จะข้นมากเลยนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะบางทีถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเราซื้อเขาอ่ะอาจจะไม่ข้นเหมือนอย่างนี้นะคะ เอาใส่ครับตักครับ ตักครับอีกขวดนึงครับ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อยจะตักเอาไว้สองขวดเนาะไปถ่ายไว้ให้ดูเป็นคลิปปิดนะคะ ไหวไหมลื่นใช่ไหม หลานอยากช่วยค่ะ เพิ่งกลับจากโรงเรียนพอดีเลยกะว่าจะทำให้เสร็จก่อนเขากลับไม่ทันค่ะ ด่วนครับ ทำใช้เองได้เลยนะคะประหยัดมากเลยค่ะชุดนี้ เดี๋ยวพี่อ้อยจะลงราคาเอาไว้ใต้ใต้คลิปนะคะว่าพี่อ้อยสั่งชุดนี้มาเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ทำได้ประมาณสิบลิตรนะคะสิบลิตรหรือสิบสองลิตรนะคะ แล้วแต่เราผสมน้ำเลยนะคะจะบอกให้รู้ว่าเขาข้นมากๆค่ะ ล้นครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะเอาขวดเนี่ยเนาะถ่ายรูปติดไว้เป็นปกนะคะขอบคุณค่ะ